เส้นชั้นความสูง คือเส้นสมมติที่สร้างขึ้นเพื่อบอกถึงความสูงของระดับพื้นที่ Contour Interval เป็นความสูงต่างระดับระหว่างคอนทัวร์สองเส้นที่อยู่ติดกัน ลักษณะของเส้นชั้นความสูง พื้นที่ลุ่มและพื้นที่เนินจะมีลักษณะต่างกัน เราจะสังเกตได้จากความสูงของเส้นชั้นความสูง ถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มจะมีลักษณะสูงไปต่ำ แต่ถ้าเป็นพื้นที่เนินจะมีลักษณะต่ำไปสูง Uniform Slope นี่คือเส้นชั้นความสูงที่มีความขนานมาก และมีระยะห่างระหว่างเส้นชั้นความสูงเท่ากัน ในกรณีเส้นแนวเส้นชั้นความสูงจะทำงานจากระดับความสูงที่สูงขึ้นเพื่อยกระดับที่ต่ำกว่าด้วย
Steep slope คือสโลปที่มีความชันมาก โดยเส้นชั้นความสูงจะอยู่ชิดติดกัน อาทิเช่น หน้าผา เป็นต้น Gentle slope คือสโลปที่มีความชันน้อย จะสังเกตได้ว่าเส้นชั้นความสูงจะอยู่ห่างกัน อาทิเช่น เนินเขาเล็ก ๆ หรือทางราบ เป็นต้น
นี่คือรูปเปรียบเทียบระหว่าง Steep Slope และ Gentle Slope เราจะสังเกตได้ว่า Steep Slope นั้นจะมีเส้นชั้นความสูงชิดติดกัน อันเนื่องมาจากความชันที่มาก ส่วน Gentle Slope จะมีลักษณะเส้นชั้นความสูงที่ไม่ชิดติดกัน อันเนื่องมาจากความชันที่น้อย นี่คือภาพคอนทัวร์ขนมชั้นภูเขาที่ตัดแบ่งเป็นชั้น ๆ ตามระดับของเส้นชั้นความสูงจากระดับความสูงน้อยไปหาความสูงมาก การวาดคอนทัวร์โดยใช้คอมพิวเตอร์ นี่คือภาพคอนทัวร์อานม้าแบบสามมิติที่วาดจำลองจากแบบอานม้าจริง โดยใช้โปรแกรมเอ็กเซล โดยปกติแล้ว เส้นชั้นความสูงไม่ควรจะตัดกันหรือติดกัน แต่อาจจะมีกรณียกเว้นได้แก่ หน้าผา หรือชะง่อนหินผา สโลป คืออัตราส่วนระหว่างความสูง ต่อระยะทางที่เปลี่ยนไปในแนวนอน การคำนวณหาสโลปบนโทโพแมป เราจะหาได้จาก Average Slope จะมีค่าเท่ากับ ความสูงที่แตกต่างกันในแนวตั้งระหว่างจุด ส่วนด้วยระยะทางแนวนอนระหว่างจุดสองจุด คูณ หนึ่งร้อย โดย Average Slope นั้นจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการสอนวาดคอนทัวร์นะครับ เราก็สังเกตจาก elevation นะครับ อันนี้จะเป็น สิบสองจุดสองสามสี่ เมตร ตรงนี้จะเป็น สิบสามจุดหนึ่งสองสาม ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีอาจสิบสาม อยู่นะครับ เราก็จะสังเกตว่าเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีสิบ อ่า มี สิบสาม กับ สิบสี่ ส่วนตรงนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ลากเชื่อมลงมา สิบสาม แล้วก็มี สิบสี่ สิบสี่ ก็จะมี อ่า ตรงนี้เป็น สิบสามจุดสี่หกแปด สิบสี่จุดห้าเจ็ดแปด ดังนั้นตรงนี้จึงมี สิบสี่ ตรงนี้ก็มี สิบสี่ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็มาดูว่าตรงไหน ตรงนี้ก็มี สิบสี่ โอเค ต่อไปก็เป็น อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มี สิบสาม แล้วก็ลากเชื่อมลงมา สิบสาม ดูทิศทางนะครับ ว่าเส้นมันประมาณไหน สิบสาม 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 ส่วนตรงนี้ก็จะมี อ่า สิบสอง แล้วก็ลากเชื่อมลงมา ส่วนตรงนี้ อ่า ก็จะมี สิบสี่ การวาดคอนทัวร์เส้นไม่ควรจะตัดกันนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้มี สิบสอง สิบสอง ตรงนี้ก็จะมี สิบสาม นะครับ สิบสาม ส่วนตรงนี้อ่ะก็จะมี สิบสอง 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 ตรงนี้ก็จะมี สิบเอ็ด โอเค การวาดคอนทัวร์เราควรเริ่มวาดจากเส้นขอบนะครับ แล้วก็ค่อยๆลากไปเรื่อยๆ และควรจะวาดกันเป็นกลุ่มๆนะครับ เพื่อจะทำให้ผู้วาดไม่สับสน และไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ